สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครู Fantar นะครับวันนี้ครู Fantar อยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับเป็นเรื่องของปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโดยเรื่องที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติแล้วก็รูปเรขาคณิตสามมิติ นะครับซึ่งเราจะมีวิธีหรือจุดสังเกตแล้วก็แยกแยะอย่างไรนะครับว่ารูปที่เราเห็นในชีวิตประจำวันตรงเนี้ยตัวไหนมันจะเป็นเรขาคณิตสองมิติตัวไหนจะเป็นเรขาคณิตสามมิตินะครับอ่ะหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วนะครับครูมอบหมายงานก่อนเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับคณิตศาสตร์เล่มสองนะครับที่เป็นหนังสือเรียนของอ่าสสวทนะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะครับในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับซึ่งในลักษณะของแบบฝึกหัดครูบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นการให้รูปเรขาคณิตมานะครับมีอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ข้อนะครับก็คือให้นักเรียนทำทุกข้อเลยนะให้รูปเรขาคณิตมาเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนทำอะไรให้นักเรียนวาดรูปนะครับวาดรูปไม่ต้องระบายสีเนาะเอาเป็นรูปปกตินี่แหละครับอ่ะเป็นรูปที่ใช้ดินสอวาดขาวดำทั่วไป เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วนะครับก็ให้นักเรียนบอกด้วยว่าไอ้รูปที่เราวาดมาแต่ละข้อเนี่ยมันจำแนกแล้วมันจะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะครับหรือเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นสองมิติอันไหนเป็นสามมิตินะครับเดี๋ยวเรามาดูจากตัวอย่างนะครับที่ครูขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เนาะอ่ะทีนี้นะครับถ้านักเรียนดูหน้าจอนะดูตรงที่สมุดของครูครูวาดรูปมาทั้งหมดสองรูปนะครับอันนี้คือรูปที่หนึ่งอันนี้คือรูปที่สอง นะครับอันดับแรกนะเราวิเคราะห์แบบแบบง่ายๆเลยอ่ะแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะครับถ้าเราดูตรงเนี้ย เออนะครับเราคิดว่ามันเป็นรูปอะไร เป็นรูปอะไรครับก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมทีนี้ในประเภทของสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็จะมีแตกแยกออกไปอีกหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมรูปว่าวพวกนี้เนาะอ่ะแต่ถ้าเราดูจากรูปที่หนึ่งแล้วตรงเนี้ยมันก็คือรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั่วไปนั่นเอง อ่ะแล้วทีนี้ นะครับทำไมครูถึงให้ดูเออเนาะอ่ะดูไปก่อนนะครับรูปที่หนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทีนี้เรามาดูรูปที่สอง รูปที่สองมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเออนะครับแล้วก็มีการต่อลักษณะเส้นปะนะครับสามเส้นเกิดขึ้น ทีนี้พอมันมีการต่อเส้นปะสามเส้นตรงนี้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บมันมองดูเหมือนอะไรครับเหมือนรูปกล่องหนึ่งรูปใช่ไหมเออหรือจะเหมือนรูปลูกบาศก์ก็ได้เหมือนรูปลูกเต๋าก็ได้ นะครับรู้จักลูกเต๋าไหมที่เขาใช้ไปเล่นไฮโลกันใช่ไหมครับอ่ะโอเค ทีนี้พอเรามาดูรูปที่หนึ่งรูปที่สองแล้วอันดับแรกเราลองมาดูก่อนว่าในรูปภาพแต่ละรูปที่เราเห็นเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เรามองเห็น นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จากรูปที่หนึ่งครับอ่ะจากรูปที่หนึ่งนะครูมองเห็นนะครับถ้านักเรียนมองอ่ะตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวครูให้มองมิติตรงนี้ก่อน ถ้านักเรียนมองจากด้านล่างขึ้นด้านบน ด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับหรือด้านบนนะครับลงด้านล่างนะบนลงล่างนะล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างก็ได้ นะครับถ้าเรามองเห็นแบบนี้ เออมองเห็นแบบนี้ในรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนคิดว่ามันเป็นส่วนใดครับของสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันเป็นส่วนของของอะไรครับของความกว้างนั่นเองนะครับอ่ะพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวครูขีดตัดไว้หนึ่งเส้นเนาะอ่ะเสร็จหนึ่งตัดหนึ่งเส้นตรงเนี้ยนะครับมันก็คือส่วนของความ กว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง นะครับมันก็คือส่วนของความกว้างที่เรามองเห็นของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง อ้าวถ้าด้านซ้ายกับด้านขวานะครับหรือการมองจากตำแหน่ง ล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างเนี่ยมันเป็นความกว้าง แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งล่ะครับคุณครูอ่ะครูขีดตัดไว้สองเส้น นะครับขีดตัดไว้สองเส้น ไอ้ตำแหน่งนะครับที่อยู่เส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างอย่างเงี้ยอ่ะหรือเราจะมองในมิติของการมองว่าจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายก็ได้นะครับลักษณะของเส้นที่อยู่ในแนวแบบนี้เราจะเรียกเขาว่า ความ ยาว เอนะครับเราจะเรียกว่าความยาวเพราะฉะนั้นรูปที่หนึ่งครับเราจะมองเห็นความกว้างหรือด้านกว้างแล้วก็มองเห็นความยาวหรือด้านยาวนั่นเอง เอออ่ะต่อครับอ่ะยังไม่ต้องเฉลยเนาะยังไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าเออแล้วมันจะเป็นเรขาคณิตกี่มิติแน่ให้เราดูรูปนี้ก่อนนะครับดูเฉพาะรูปที่หนึ่งมันมองเห็นแค่กว้างกับยาวแค่นั้นแหละ ต่อมาเรามาดูรูปที่สองครับทีนี้ อ่ะรูปที่สองนะครับรูปที่สองถ้าครูเปรียบกับรูปที่หนึ่ง นะครับ เปรียบกับรูปที่หนึ่งให้รูปที่หนึ่งเนี่ยอยู่เสมือนตรงเนี้ยตรงพื้นที่ตรงเนี้ยครับตรงพื้นที่ที่ต่อเส้นปะเส้นนี้ปึ๊บตรงพื้นที่ที่ต่อเส้นปะเส้นนี้ปึ๊บแล้วก็พื้นที่เส้นจริงเส้นนี้กับเส้นนี้ เป็นรูปเดียวกันใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้เห็นภาพชัดเจนเลยคือสมมติว่าถ้าครูเป็นไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดตัวเนี้ย อ่ะไม้บรรทัดตัวนี้เปรียบเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่หนึ่ง นะครับแล้วทีนี้พอครูจะเอามาเป็นรูปที่สองไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวเนี้ยมันถูกเอียงๆไปนิดนึง ลักษณะนี้ เออนะครับถูกเอียงๆไปนิดนึงซึ่งเป็นลักษณะของของฐานกล่องที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นักเรียนไม่งงเนาะพอดูภาพออกนะครับทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้ นะครับนักเรียนมองเห็นอะไรเออถ้าเรามองเห็นแบบนี้นะครับเปรียบรูปที่หนึ่งมาอยู่รูปที่สองที่เป็นฐานด้านล่างตรงที่อยู่ด้านซ้ายและก็อยู่ด้านขวา หรือการมองจากจากอะไรครับมองจาก บน ลงล่างหรือล่างขึ้นบนตรงเนี้ยนะครับถ้าเราเอียงไปอ่ะเอาง่ายๆเป็นซ้ายกับขวาตรงเนี้ยเราจะมองมิติด้านนี้ว่าเป็นความ กว้าง นะครับเป็นความกว้าง นะ แล้วทีนี้การมองจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะครับก็คือสองขีดตรงนี้มันก็คือสองขีดตรงนี้นั่นเอง นะครับมันคือสองขีดตรงนี้นั่นเองถ้าเรามองมิติตรงนี้เราจะมองเห็นเป็นอะไรครับเป็นความ ยาว เออรูปที่หนึ่งนะครับแล้วมาดูในส่วนข้างล่างของรูปที่สองเป็นลักษณะคล้ายกันเลยแต่มันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับเพราะเราสังเกตได้ว่ารูปที่สองมันเป็นยังไงมันมีการต่อเส้นขึ้นมาอีกตั้งหลายเส้นเลยแล้วเมื่อตรงเนี้ยมารวมกันแล้วมันเกิดเป็นรูปทรงกล่องขึ้นมาใช่ไหมครับเป็นทรงบล็อกทรงกล่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องมาดูความสัมพันธ์ละ ถ้าด้านซ้ายด้านขวา นะครับซ้ายและขวาเป็นความกว้าง มองจากซ้ายไปขวา หรือขวามาซ้ายเงี้ยสองขีดตัวเนี้ยเป็นความยาวอ้าวแล้วทีนี้มันมีอีกเส้นหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ก็คือเส้นที่มองจากล่างขึ้นบน หรือบนลงล่างครูกำหนดให้มันเป็นเส้นที่สามแล้วกัน กำหนดให้มันเป็นเส้นที่สามแล้วกันนะครับกำหนดให้มันเป็นเส้นที่สาม เป็นเส้นที่สาม เออแล้วไอ้เส้นที่สามตรงเนี้ยนะครับมันจะกลายเป็นส่วนใดของรูปเรขาคณิต เออนะครับมันก็กลายไปเป็นความสูงนั่นเอง เห็นไหมครับมีความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะกลายไปเป็นความสูงนั่นเองทีนี้นะครับ ถ้าเรามองตรงนี้อ่าตำแหน่งที่มันเป็นสามขีดเนี่ยมันไม่ได้เป็นความสูงเสมอไปนะครับมันไม่ได้เป็นความสูงเสมอไปนะเพราะถ้าเรามองจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะกลายเป็นความสูง แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่านักเรียนลองยืนอยู่ด้านบน นะครับยืนอยู่ด้านบนแล้วมองจากข้างบนลงไปข้างล่างเหมือนลักษณะเรายืนอยู่ขอบสระหรือริมสระน้ำตรงนี้เราจะไม่มองเห็นเป็นความสูงครับแต่เราจะมองเห็นเป็นความ ลึก อ่าเป็นความสูงก็ได้เป็นความลึกก็ได้นะครับหรืออีกอันหนึ่ง นะครับหรืออีกอันหนึ่งนะถ้าสมมติว่านักเรียนมองในลักษณะของของกระดาษ อ่ะหรือเป็นหนังสือหรือเป็นสมุดก็ได้เนาะอ่ะเอาสมมติว่ามองมองไม้บรรทัดตรงนี้นักเรียนพอมองเห็นไหม เออ นะครับไม้บรรทัดถ้าเรามองมิตินี้นะครับเราก็จะเห็นธรรมดาทั่วไป นะแต่เราลองมาดูมองมิติด้านข้างตัวเนี้ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงครับมันมันไม่ได้แบนเรียบแบนราบใช่ไหมครับมันยังมีความหนาอยู่บ้างนะมีความหนาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยเราจะสามารถใช้กับสมุดหนังสือหรือว่ารีมกระดาษหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันมันไม่ได้สูงมากหรือมันไม่ได้ลึกมากเนี้ยนะครับที่มันมีความหนาๆตรงเนี้ยเราก็จะมองเป็นมิติของความ หนาได้เช่นกัน นะครับอยู่ที่มุมมองของเรามองนะอ่ะทีนี้ แยกออกมาละ รูปที่หนึ่งถ้ามองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฉยๆมองเห็นกว้างกับยาว นะครับส่วนรูปที่สองนะครับมองเห็นกว้างเห็นยาวแล้วมันมีถ้ามองจากล่างขึ้นบนเห็นความสูงด้วยหรือยืนอยู่ข้างบนมองลงข้างล่างเห็นความลึกนะครับหรือยืนอยู่ในแนวระนาบมองเห็นเป็นความหนาแบบนี้อ่ะนะครับถ้านักเรียนเห็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บนะครับวิเคราะห์แยกออกมาแบบนี้ได้นักเรียนสามารถไป ตอบคำถามแบบฝึกหัดได้ทันทีนะครับอ่ะทีนี้กลับบกเข้ามานะจากเรื่องเขาบอกว่าให้เราแยกแยะหรือวิเคราะห์รูปเรขาคณิตสองมิติกับรูปเรขาคณิตสามมิติเพราะฉะนั้นเมื่อแจกแจงออกมาแบบนี้นักเรียนสามารถวิเคราะห์รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองได้เลยไหมครับ สามารถวิเคราะห์ได้เลยเนาะอ่ะวิเคราะห์ได้ว่ายังไงอ่ะนะครับจากรูปที่หนึ่งถ้าเรามองเห็นด้านกว้างกับยาวหรือมองเห็นความกว้างกับยาวนักเรียนเห็นแค่กี่อย่างครับเห็นแค่สองอย่างใช่ไหมครับกว้างกับยาวเห็นแค่สองอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเห็นแค่สองอย่างเราสรุปได้เลยไหมว่ารูปที่หนึ่งเป็นรูปกี่มิติครับอ่ารูปที่หนึ่ง เป็น รูปเรขาคณิต กี่มิตินะครับเป็นสองมิตินั่นเอง นะเป็นสองมิติเพราะอะไรครับถึงเป็นสองมิติเพราะมองเห็นเพียงแค่ด้านไหนเอ่ย เพราะมองเห็นเพียงแค่ กว้าง กับ ยาว ใช่ไหมครับอ่ารูปที่หนึ่งเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ นะครับเป็นสองมิติเพราะมองเห็นแค่กว้างกับยาวนะครับอ่ะต่อมาแล้วรูปที่สองล่ะรูปที่สองมองเห็นอะไรบ้างมองเห็นยาวมองเห็นกว้างมองเห็นสูงหรือลึกหรือหนา มองเห็นกี่อย่างครับมองเห็นทั้งหมดสามอย่าง ใช่ไหมมองเห็นสามอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นสามอย่างเราสามารถสรุปคำตอบรูปที่สองได้หรือยัง อ่ารูปที่สองนะครับ รูปที่สองเป็น รูป เลขาคณิต กี่มิติครับสาม มิติทำไมถึงเป็นสามมิติครับเพราะมองเห็นอะไรบ้างมองเห็นกว้าง เห็น ยาวแล้วก็เห็น สูง นั่นเองใช่ไหมครับอ่าซึ่งสูงตัวนี้นักเรียนอาจจะบอกว่าลึกหรือหนาก็ได้ขึ้นอยู่กับนะครับว่าเรามองวัตถุชนิดใดนะครับอ่าถ้ามองเป็นสระน้ำนะครับหรือเป็นอ่างเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความลึกนะครับหรือมองเป็นลักษณะของหนังสือของกระดาษอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมองเป็นความหนานั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะไปทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับวาดภาพออกมาแล้วก็เราก็สรุปว่ารูปใดเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเพราะอะไรถึงเป็นสองมิตินะครับแล้วก็รูปใดเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับพร้อมบอกเหตุผลว่ามันเป็นสามมิติเพราะเรามองเห็นส่วนไหนบ้าง นะครับก็สำหรับคณิตศาสตร์ออนไลน์นะครับในเรื่องของรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับคงไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ